สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารไข่เจียวกะหล่ำปลีในสูตรของเกาหลีนะคะ เด็กชิมแล้วก็เลยสนใจก็เลยเอามานำเสนอค่ะ ขั้นตอนทำตามภาพเลยนะคะ อาจจะไวหน่อยก็มีหั่นพริก หั่นกะหล่ำปลี หั่นฝอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หั่นเตรียมไว้เลยค่ะ มีไข่ไก่ มีแป้งกรอบ เตรียมไว้เลยค่ะ ทำง่ายมากเลยสูตรนี้ ทำง่ายๆที่บ้านเด็กก็ทำได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งกรอบไปสองช้อนโต๊ะ เออ สูตรนี้อย่าลืมนะคะ มีน้ำอาจาดด้วยนะคะ ทำน้ำอาจาดไว้ก็จะมีน้ำส้ม น้ำ น้ำตาลเชื่อมนิดนึง แล้วเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าด้วยหอมแดง
อันเราตัดตัดไปก่อน
แล้วก็ แตงกวานะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำอาจาดค่ะ ที่ทั่วไปที่เขาทำกันไปนะคะ เป็นน้ำอาจาดตัวนั้นแหละค่ะ หรือว่าก็ซอส อ่า ซอสไก่ก็ได้ค่ะ ซอสน้ำจิ้มไก่นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน กินคู่กันมันจะอร่อยค่ะ ปรุงรสก็ตามภาพเลยนะคะ มีแค่สามอย่างนะคะ ก็มีต้นหอม มีพริก แล้วก็หล่ำแค่นั้นนะคะ ก็เพิ่มไข่แป้งกรอบเข้าไปคลุกเคล้ากันใส่ซอสปรุงรสตามชอบค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวทอดค่ะ ที่บ้านชอบจุดเตาไฟค่ะ เป็นธรรมชาติดี อาหารก็อร่อยด้วย กลิ่นจะหอม หอม หอมมากมาก ถ้าทำทานน่าจะหิวทันทีเลยค่ะ ท้องร้องจ๊อกๆเลยแหละ ที่บ้านนี่ก็จะชอบเตาไฟอะไรส่วนมากก็ทำเป็นเตาไฟค่ะ เหลืองเลยไหมคะ หอมหอม ตักเตรียมใส่จานค่ะ น้ำอาจาดอย่าลืมนะคะ เตรียมมาเลย ทานคู่กันค่ะ อร่อยมากๆ ทานตอนร้อนๆนะคะ
อย่าเพิ่ง
อร่อยจริงๆค่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายยังไม่ต้องถ่าย
ถ่ายไปแล้ว
จริงๆ ถ้าเรามีเตาอีกแบบหนึ่งเป็นเตาไฟฟ้ามันจะออกมาสวยค่ะ หนากว่านี้นี่พอดีเราใช้กระทะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ลองทำนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อ้าว มีแถมปลาด้วยค่ะ ปลาเผาปลาทูน่าค่ะ อร่อยนะคะ หมักแล้วก็ย่างเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ โปรดติดตามนะคะ จะมีรีวิวมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ